สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเชื่อม UMINI รุ่น MMA 200 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไฟ single phase นะครับ1เฟส 220 โวลต์ มีระบบ Arc Force ช่วยในการรักษา ระดับของชิ้นงานในการเชื่อม มีให้เลือกถึง 10%นะครับตัว Arc Force หมายความว่าถ้าเราปรับไฟอยู่ที่ 200 แอมป์ถ้า เส้นลวดเราจะไปติดชิ้นงาน ไฟมันจะแรงขึ้นมาอีก 10%ก็คือ 220 แอมป์เพื่อให้ลวดไม่ไปติดกับชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็ช่วยในการ ติดของชิ้นงานได้ดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะ test วัดแอมป์นะครับว่า 200 แอมป์เต็มจริงไหม แล้วเราจะเชื่อมลวด นะครับไซส์ 4.0 นะครับ เป็นลวด 6013 5 เส้นครับ เดี๋ยวให้ช่างเชื่อมเราลองเชื่อมได้เลยครับ คลิปนี้นะครับ เราไม่ได้โชว์แนวเชื่อมนะครับ เราจะโชว์ว่าลวด 4 มิล 5 เส้น ปรับไฟ 200 แอมป์ เชื่อมต่อเนื่องได้ไหม นี่ครับ ไฟไปถึง 205 แอมป์นะครับ แอมป์เต็มครับ แรงมากครับ เครื่องเชื่อมตัวนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับ ก็จะมีสายเชื่อม 5 เมตรนะครับ แล้วก็สายดิน 5 เมตรนะครับ ข้อต่อเป็นแบบเกลียวไทยนะครับ ทั้งขั้วบวกทั้งขั้วลบ นะครับ ตัวนี้นะครับหน้าจอก็มี ไฟ 2 ไฟนะครับ ไฟสีเขียวคือไฟ power นะครับ เวลาเปิดเสร็จปุ๊บไฟสีเขียวต้องติดเครื่องถึงจะทำงาน อีกเส้นหนึ่งคืออีกไฟหนึ่งคือไฟสีเหลืองครับ ไฟสีเหลืองตัวนี้คือเป็น OC นะครับ หมายความว่าถ้าไฟสีเหลืองตัวนี้ขึ้นโชว์ นะครับ ถ้าไฟสีเหลืองตัวนี้ขึ้นโชว์ เครื่องจะไม่สามารถทำการเชื่อมได้นะครับ แต่พัดลมยังคงทำงานอยู่ พัดลมทำงานเพราะว่าระบบเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ เครื่องนี้เป็นการดูด อากาศจากภายนอกเข้าไประบายความร้อนภายในเครื่องให้เป่าออกมาด้านข้างกับด้านหน้าครับ เพราะฉะนั้นถ้าไฟสีเหลืองโชว์ เมื่อไหร่แล้วพัดลมยังติดอยู่ แสดงว่าลูกค้าต้องทำการพักเครื่อง โดยการเปิดเครื่องทิ้งไว้ให้พัดลมทำงานนะครับ ห้ามปิดเครื่องโดยเด็ดขาด เพราะถ้าปิดเครื่องพัดลม ไม่ทำงานภายในจะยิ่งร้อนขึ้นครับ วงจรภายในอาจจะเสียได้นะครับ ตอนนี้ ช่างเชื่อมเราได้เชื่อมลวดเส้นที่2แล้วครับ ไฟแรงมากครับ เพราะปรับถึง 200 แอมป์ ย้ำนะครับ คลิปนี้โชว์ว่าเชื่อมลวด4 มิลต่อเนื่องได้นะครับ ไม่ได้โชว์แนวเชื่อม นะครับ เส้นที่2ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะต่อเส้นที่3นะครับ โอเคครับ เส้นที่3ครับ UMINI รุ่นตัวสีฟ้านี่ทุกตัวจะเป็นแอมเต็มหมดนะครับ กระแสไฟครับนิ่งมากครับ โอเคครับต่อไปกำลังจะต่อเส้นที่4นะครับ ทับแนวแรกเลยก็ได้นะทับแนวเดิมแนวบนสุดอะ เชื่อมทับแนวบนสุดไปเลย โอเคเส้นที่4นะครับ ต่อไปเส้นที่5ครับเส้นสุดท้ายในการเทสครั้งนี้นะครับ เรามาดูกระแสไฟกันอีกทีครับ นี่ครับยังเป็น200กว่าอยู่ครับ แอมนิ่งครับตัวนี้ โอเคนะครับ อันนี้นะครับเชื่อมลวด 4.0 นะครับ ต่อเนื่องกัน 5 เส้นนะครับ โดยเครื่องเชื่อม UMINI MMA200 ปรับไฟที่ 200 แอมป์นะครับ เชื่อมต่อเนื่องได้นานครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ